รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 31 กันยายน พุทธศักราช 2564 ของนายปัญญา จันทร์คุ้ม ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดระเบาะไผ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างยากลำบาก นักเรียนไม่สามารถเรียนแบบออนไซต์ได้ โดยข้าพเจ้าได้รับผิดชอบในการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และ 3 ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โดยการจัดการเรียนการสอนตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ ใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่น การบันทึกวิดีโอการสอนด้วยตนเอง การสอนสดผ่านห้องเรียนออนไลน์ Google Meet การใช้สื่อทาง YouTube ประกอบการสอน นอกจากนั้นยังมีการให้งานและการสั่งการบ้านเด็กในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทางห้องเรียนออนไลน์ Google Meet กลุ่มไลน์ห้อง ผ่าน Google Form ผ่านทางอีเมล และมีการให้ใบงานออนไลน์ผ่าน Worksheet มีการบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระ มีการวัดผลประเมินผลผู้เรียนก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การประเมินผลจากที่นักเรียนเข้าเรียนทางห้องเรียนออนไลน์ การตอบคำถาม หรือการมีปฏิสัมพันธ์ในเวลาเรียน การส่งงานหรือแบบฝึกหัดต่างๆ การร่วมทำกิจกรรมบูรณาการต่างๆ ในวิชาต่างๆ การช่วยเหลืองานผู้ปกครองที่บ้าน และการทำแบบทดสอบหลังเรียนทางออนไลน์ โดยผ่านระบบ Google Form และมีการส่งใบงานทางออนไลน์ผ่านระบบ Worksheet ผลงานของนักเรียน ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มีการส่งงานของนักเรียนหลายรูปแบบ เช่น การส่งงานในรูปแบบของรูปภาพผ่านกลุ่มไลน์ การส่งงานในรูปแบบของลิงก์ และการส่งงานในรูปแบบของวิดีโอ
สวัสดีครับผมนายวัชราภรณ์พยัคฆพงษ์ฉัตร
และยังมีการส่งงานในรูปแบบอื่นๆ ตามความเหมาะสม
สาคำแก้ว วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพร
วันนี้ผมจะมาแนะนำข่าสมุนไพรนะครับ
การปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้เป็นคณะกรรมการในการโครงงานก่อสร้างอาคารเรียน เป็นที่ปรึกษาชั้นม2/1 เป็นผู้ดูแลระบบเกี่ยวกับการก่อเกี่ยวกับยาเสพติดของโรงเรียน เป็นคณะทำงานในการปรับปรุงอาคารสถานที่สวนหย่อม เป็นคณะทำงานในการรับการประเมินสภานักเรียน ได้ช่วยในการจัดเตรียมและทำผลิตภัณฑ์ในการจัดนิทรรศการพฤกษศาสตร์ที่สำนักงานเขต รับผิดชอบเป็นเวรประจำวันพฤหัสบดี และรับผิดชอบงานอื่น ๆ ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้านการพัฒนาตน ข้าพเจ้ามีการร่วม PLC กับคณะครูมัธยมเพื่อแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน มีการเข้าอบรมในสถาบันต่าง ๆ ในรูปแบบของออนไลน์ และมีการพัฒนาตนเองในด้านอื่น ๆ อย่างสม่ำเสมอ ท้ายสุดนี้ ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการครูให้ดีที่สุด ด้วยความมุ่งมั่นและอุดมการณ์ที่มีต่อวิชาชีพครู ขอขอบคุณครับ